ผีอำนี่ทางหมอเขาจะเรียกว่านี่ครับ nocturnal hypoxia หมายความว่าเหมือนกับขาดขาดอากาศตอนกลางคืนนะครับ ลักษณะที่เขาเรียกว่าผีอำนี่นะครับ บางที่เขาก็เรียกว่า sleep paralysis หมายความว่ามีอาการอ่อนแรงนะครับ แขนขาขยับไม่ได้ตอนนอนหลับนี่ครับ อาการที่เป็นยังไงอาการผีอำอาการก็จะเป็นอึดอัดนะครับ คล้ายๆมีอหยังมานั่งทับเจ้าของครับ ขยับตัวก็บ่ได้ แล้วแต่ว่าสติยังดีรู้ตัวดีนะครับสิเว้าก็เว้าบ่ได้ มักสิเกิดในทาช่วงเขานอนหงายครับ ช่วงเขานอนหงายแล้วก็มักเกิดช่วงเวลากำลังสิตื่นบ่หรือกำลังสินอนหลับนี่ครับกึ่งหลับกึ่งตื่นนะครับ อย่างน้อยทุกคนนะครับ ที่ฟังรายการนี้ต้องเคยถือผีอำละตั้งแต่เกิดมานะครับ ต้องเคยมีอาการอย่างน้อยคนละหนึ่งครั้ง โดยเฉพาะมักเกิดช่วงที่เฮาเป็นวัยรุ่นครับนะครับ สาเหตุเกิดจากหยังสาเหตุผีอำนี่เกิดได้จากสี่อย่างนะครับ ข้อที่หนึ่งนอนน้อย นอนน้อยเกินไป นอนบ่พอครับ ช่วงวัยรุ่นมีกิจกรรมบางที่ก็บ่ค่อยได้พักบ่ค่อยได้นอนอ่านหนังสือเล่นกีฬานะครับ อันนี้ครับก็เฮ็ดให้ให้นอนบ่พอได้นะครับ อันสาเหตุอันที่สองก็เกิดจากการเปลี่ยนแปลงเวลานอนครับ เคยนอนสองทุ่มก็ไปนอนเที่ยงคืน เคยนอนสี่ทุ่มก็ไปนอนตีสองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือบางที่เดินทางข้ามประเทศนี่ เคยนอนสองทุ่มไปอยู่ประเทศอเมริกามันต้องนอน มันต้องนอนบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนี่ยมันก็นอนบ่หลับการเปลี่ยนแปลงนี่ครับ ที่เขาเรียกว่า jet lag นี่ครับนี่ครับ หรือการทำงานเป็นกะก็เฮ็ดให้เกิดอาการผีอำได้นะครับ สาเหตุอันที่สามก็คือเกิดจากยาหรือสารเสพติดนะครับ การการที่เขาเสพสารเสพติด หรือกินยาบางชนิดนะครับก็เฮ็ดให้เขาบ่นอนได้นะครับ ยาบางตัวมันก็ไปกระตุ้นประสาทนะครับ สาเหตุอันที่สี่ก็คือเกิดจากความเครียดนะครับ ความเครียดนี่ก็เฮ็ดให้เฮานอนบ่ได้เพียงพอหลับแน่บ่หลับแน่มันก็เฮ็ดให้เกิดผีอำได้ ความเครียดนี่อาจจะเกิดจากมีเหตุการณ์จริงนะครับ เช่น บางคนก็เครียดจากบ่มีจริงครับ คล้ายๆว่าจินตนาการไปเอง เช่น เช่นเครียดว่าอุกกาบาตสิมาชนโลก เครียดว่าโควิดคือสิมากินเจ้าของอะไรเนี่ยก็เฮ็ดให้หลับแน่บ่หลับแน่ก็เกิดอาการผีอำได้ การดูแลตนเองนะครับที่นี่ การดูแลตนเองเฮาก็มีวิธีการเพื่อเฮาสิบ่ได้เป็นผีอำเนาะครับ เพราะว่าโรคผีอำนี่ส่วนมากมันก็หายได้เองครับถ้าเฮาได้รับการพักผ่อนเพียงพอ อากาศบริสุทธิ์ได้นอนหลับกินอาหารครบนะครับก็สิบ่เป็นผีอำอันดับแรกคันเราบ่อยากเป็นผีอำก็คือเราควรนอนให้ได้มื้อละหกถึงแปดชั่วโมงครับ แล้วก็ห้องก็ต้องมืด อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับบ่บ่อับเกินไปนะครับ ก่อนนอนเราก็อาบน้ำซะ ฟังเพลงจิบ น้ำอุ่นให้ผ่อนคลายก็ช่วยให้หลับได้ดีนะครับ อันที่สองก็คือคันเราบ่อยากเป็นผีอำก็คือลดความกังวลนะครับ คันเรากังวลเรื่องงานก็ให้เขียนรายการมาครับว่าเรากังวลเรื่องใดมื้ออื่นยังบ่ทันปลูกต้นไม้เรายังบ่ได้ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้จดลงกระดาษ แล้วก็เขียนว่ามื้อใดสิเฮ็ดจังซี่เราก็เขียนไว้ก็เฮ็ดให้คลายกังวลได้นะครับ อันที่สามก็คือออกกำลังกายประจำนะครับ เพื่อให้ร่างกายมันได้ใช้กล้ามเนื้อนะครับพอถึงเวลานอนมันก็จะ สิได้อยากพักผ่อนนะครับ แต่ก็บ่ควรสิออกกำลังกายก่อนเวลานอนสี่ชั่วโมงนะครับเพราะกล้ามเนื้อมันมันมันตื่นตัวมันบ่ได้พักผ่อนเราควรจะออกกำลังกายก่อนนั่นเอาครับ อาจจะเป็นตอนเช้า ตอนกลางวันสิก็ได้นะครับ อันที่สี่นะครับ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์โทรศัพท์โทรศัพท์นะครับ ย่ำย่ำนอนก็เอาไว้ห่างๆครับ เพราะว่าคลื่นมันอาจจะรบกวนได้นะครับคันเฮาปฏิบัติได้ เฮาก็สิบ่ได้ถืกผีอำครับเฮาก็สิได้นอนหลับสบายบ่ได้อึด